ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม สิ่งที่ดีที่สุดคือได้ริเริ่มการงานใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ อาจเป็นงานเสริมหรือกิจกรรมผ่อนคลาย ซึ่งดีเพราะมีเกณฑ์เครียดสะสม การได้ทำอะไรใหม่ๆนี้จะช่วยคลายเครียดได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เก็บตัว การเงินคล่องตัวดีมาก รายรับมั่นคง แต่รวยเงียบๆ คนโสดสนิท มีคนมาสานสัมพันธ์มากมาย แต่ระวังจะไปหลงรักคนเจ้าชู้ หรือคนมีเจ้าของแล้ว ต้องดูดีๆ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักยังอึมครึม มีเกณฑ์คุยซ้อน และยังไม่มีการเลือกใครให้ชัดเจน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีตัวกลางหรือบางอย่างเข้าแทรกแซง แต่ไม่ถึงขั้นสร้างปัญหาหนัก แค่ทำให้ไม่มีเวลาให้แก่กันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลัก มาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง รับปีใหม่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน การเงิน สุขภาพ และความรักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์เข้ามาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกดทำนายดวงโดยใช้หลักของสถิติเป็นหลัก ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ช่องของ Lukgade Payakorn มีคลิปเอาไว้ให้ดูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินประจำลัคนา และดวงความรักประจำลัคนา สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่สนใจการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ สามารถเข้าไปอ่านนิยายของเกดได้ในเว็บ เมป อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงาน การเงิน สุขภาพ การใช้ชีวิต และไพ่ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้ก่อนเลยนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเรื่องของการเงิน ไพ่ในตำแหน่งการเงินได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ใหญ่ ไพ่ราชาแปลว่ากินอยู่อย่างราชา มีอันจะกิน ราชาถือไม้เท้าแปลว่ามีความขยันขันแข็ง มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างงานแล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้ มีโอกาสที่จะได้ทำงานหลากหลายงานเต็มไม้เต็มมือ แต่ว่าไม่ยุ่งเหยิง มีวิสัยทัศน์ดีในการวางแผนการงานและในการวางแผนการเงินด้วย เพราะว่าไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งการเงิน นั่นแปลว่าช่วงเดือนนี้คุณก็กินอยู่อย่างราชา แต่ไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ราชินีถือถ้วย ราชินีก็เป็นการ confirm ว่าคุณกินอยู่อย่างกับผู้มีอันจะกินนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าพอเป็นราชินีถือถ้วยก็คือคุณไม่อวดรวย อวดรวยไม่ได้และช่วงนี้ก็รวยเงียบๆและส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพราะว่าราชินีถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยชาวกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์เฮฮาแต่ว่าในช่วงเดือนนี้จะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของสุขภาพ มีความเครียดสะสมมา มีไพ่เก้าดาบ ซึ่งเป็นไพ่ในตำแหน่งของสุขภาพแล้วก็การดำเนินชีวิตนะคะ แต่ในเดือนนี้ภาพรวมไพ่มันดี นั่นแปลว่าคุณคงไม่ได้เครียดในเรื่องของการงานการเงินนะแต่อาจจะเป็นการเครียดในเรื่องอื่นๆ หรือเรื่องการงานการเงินก็ได้ แต่ว่าเป็นช่วงที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้มันผ่านพ้นปัญหาแล้ว แต่ว่าความเครียดนั้นน่ะมันยังสะสมอยู่ เพราะช่วงเวลาที่เครียดเราไม่ได้พักผ่อนเราไม่ได้ผ่อนคลายเลย ถึงแม้ว่าเรื่องหรือปัญหามันจบไปแล้ว แต่ความเครียดมันยังอยู่กับตัวเรา เราไม่ได้ผ่อนคลาย มันก็เลยยังมีความตึงเครียด ต้องระมัดระวังเรื่องโรคที่นอนไม่หลับ แล้วพอนอนไม่หลับทีเนี้ยมันก่อเกิดโรคอื่นๆตามมามากมาย ตรงนี้ต้องดูแลดีๆ แต่ช่วงเวลาเนี้ยดี สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมหรือเป็นการงานที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลายไพ่ในตำแหน่งกิจกรรมการงานได้ไพ่หนึ่งถ้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่ได้ทำอะไรที่คุณชอบ มีความสุข ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยผ่อนคลาย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ อาจจะมีงานเสริมแต่มันไม่ใช่งานที่เครียด หรืองานอดิเรก หรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ตามอะแต่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของของขวัญ เพราะฉะนั้นกิจกรรมใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นให้คุณให้คุณได้ทำในช่วงเดือนนี้เหมือนกับได้ของขวัญ เป็นของขวัญที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลาย และเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่คุณอาจจะพักตัวเองออกจากคนรอบข้าง บางทีคนรอบข้างนั่นแหละพาให้เครียดนะ บางทีบางทีคนรอบข้างอาจจะไม่ได้มาทำอะไรเลย แต่เวลาเราไถโซเชียลเนี่ยก็พาให้เราเครียดได้เหมือนกัน บางทีเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา ไปเห็นคนนั้นคนนี้ไปเห็นข่าวเขาอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวรักสันโดษ หรือบางทีเนี่ยเอาตัวเองออกมาจากโซเชียลเลยด้วยซ้ำเพื่อที่จะมาอยู่กับตัวเอง เก็บเนื้อเก็บตัวและทำกิจกรรมอะไรของคุณไป สนุกของคุณอยู่คนเดียว มีความสุขของคุณกับความเงียบสงบของคุณเนี่ยดูว่าจะเป็นชีวิตที่มันมีความราบรื่นดี การเงินการทองมีใช้อยู่แล้ว มีความอู้ฟู่ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะรวยเงียบๆเพราะว่าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ในเรื่องของภาษีสังคมก็เลยไม่มี ก็ยิ่งเก็บเงินได้ดีเข้าไปใหญ่ แต่สุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามันมีความเครียดสะสมถึงขนาดนอนไม่หลับแบบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่อนคลายความเครียดนะคะ จะต้องไปกินดีอยู่ดี แล้วก็มีการออกกำลังกายนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้ายังไม่เคยตรวจสุขภาพมานานแล้วเนี่ยก็ลองไปตรวจสุขภาพซะหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ไม่ให้มันเป็นอะไรหนักไปมากกว่านี้ค่ะสำหรับคนรอบข้างในช่วงเดือนนี้ไม่ได้มาสร้างปัญหาอะไรให้กับคุณนะ แต่ถ้าใครเคยสร้างปัญหาให้กับคุณมาแต่เก่าก่อนเนี่ยเดือนนี้เนี่ยเขาจะลามือไปเพียงแต่ว่าความเครียดนั้นนะมันจะยังสะสมอยู่กับตัวคุณอยู่ หรือบางทีมีความกังวล เพราะว่าไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ ราชินีถือถ้วยเนี่ยก็ขี้กังวลบางทีกังวลไปล่วงหน้าว่าไอ้ความเครียดหรือปัญหาที่เราเคยเผชิญมาแต่ตอนนี้มันผ่านมาได้แล้วนะแต่เราก็ยังกลัวว่ามันจะกลับย้อนมาสร้างปัญหาให้กับเราอีกไหมตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอย่าไปกังวลล่วงหน้าจนเกินไปช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สามารถ enjoy กับชีวิตรักสันโดษชีวิตสงบสงบของคุณได้แล้วก็ enjoy กับการมีกินมีใช้ enjoy กับการเงินที่ค่อนข้างจะมั่นคงคล่องตัว enjoy กับตรงนี้ไปก่อนค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเสี่ยงทายเรื่องโชคลาภให้คุณตั้งจิตนิ่งคิดในใจว่าจะเลือกไพ่ใบไหน หนึ่ง สอง หรือสาม แล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะ กำลังจะเลือกไพ่แล้วนะคะไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่สองและไพ่ใบที่สามค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเป็นโชคลาภที่พุ่งเข้ามาหาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นแปลว่าเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆค่ะคุณมีโอกาสที่คุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดยที่คุณไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนคืออาจจะเดินไปเดินมาอยู่ดีๆผ่านกับเจอแผงลอตเตอรี่หรือว่าอาจจะเจอคนที่เขาตาบอดนะคนพิการที่เขามาขายจริงๆเราไม่ได้คิดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเลยแต่ว่าเอออยากจะช่วยเหลืออยากจะอุดหนุนเขาก็เลยซื้อตรงนี้มีโอกาสได้โชคลาภหรือโชคลาภจะมาในรูปแบบของการเดินทางหรือว่าพวกเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองได้ไพ่ของความขยันขันแข็งและเงินเสริมไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภที่ได้มาแบบฟลุกๆนะคะไม่ใช่พวกถูกหวยรวยเบอร์แต่เป็นเรื่องของการขยันขันแข็งเพิ่มแล้วจะได้เงินเพิ่มมากมายการขยันขันแข็งเพิ่มตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเหนื่อยหนักด้วยซ้ำบางทีทำอะไรเพิ่มเล็กน้อยเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินขึ้นมาเกินคุ้มจากที่คุณลงทุนลงแรงไปอย่างเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มกิจกรรมการงานอะไรใหม่ๆหรือมีงานอดิเรกอะไรใหม่ๆก็มีความเป็นไปได้ว่างานอดิเรกที่คุณทำเพื่อจริงๆแล้วคุณต้องการจะผ่อนคลายความเครียดแต่งานอดิเรกนั้นดันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้ในแบบที่คุณก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างได้ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะคลายเครียดด้วยการไปวาดรูปไปถ่ายรูปมันเป็นความสุขของคุณไปของคุณเองรักสันโดษนะคะไม่ค่อยจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครไปแล้วก็เอามาชื่นชมแต่เสร็จแล้วมันอาจจะมีคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ภาพวาดตรงนี้หรือว่ารูปถ่ายอันนี้สวยจังเลยอยากขอซื้อได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะคุณอาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นงานอดิเรกอย่างอื่นแต่มันมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ และท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นเลยในเรื่องของโชคลาภดังนั้นจึงไม่ได้มีโอกาสมีโชคลาภอะไรในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่ใบนี้ยังเตือนในเรื่องของการที่บางทีมันมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกให้ต้องใช้จ่ายออกไปแต่ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำไกลๆว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีเงินเข้ามามันก็คล่องตัวดีนะแต่ทำไมมันมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกถามว่ามีให้จ่ายไหมตอบว่ามี แต่ว่ามันไม่ควรจะต้องมาเสียจุกจิกอะไรอย่างนั้น เช่นบางทีเราซื้อของมาใหม่เนี่ยแล้วก็มันเกินเจ็ดวันไปนิดเดียวเองเอาของนั้นเสียจะคืนก็คืนไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่มันก็ไม่ใช่ของแพงอะไรจะไปซื้อใหม่อีกทีก็ได้แต่มันก็น่าหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจอะไรแบบนี้ถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็มีโอกาสว่าดวงช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรเสียเล็กๆน้อยๆที่มันเล่นงานคุณนิดหน่อยก็แก้เคล็ดโดยการที่เอาเงินไปเก็บไว้ในรูปแบบที่มันถอนออกมายากๆไพ่ใบนี้ห้าเหรียญเนี่ยคือเรื่องของการมีแต่ว่าเอามาใช้ไม่ได้ดังนั้นคุณก็ต้องทำตามหน้าไพ่เลยคือมีแหละเรารู้อยู่ในใจว่าเรามีแต่ว่าเราเอามาใช้ไม่ได้ก็คือไปฝากในรูปแบบของฝากประจำที่มันถอนออกมาไม่ได้ถอนออกมาแล้วมันจะเสียดอกเบี้ยเยอะหรือว่าเอาไปเก็บไว้ในรูปแบบของสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นซื้อทองซื้อหุ้นอะไรก็ตามที่มันแปลงไปที่ไม่ใช่เงินสดเนี่ยมันจะได้เอามาใช้ยากหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยแก้เคล็ดที่จะทำให้เหตุจุกจิกจุกจิกเนี่ยมันลดน้อยลงค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เรื่องความรักเนี่ยมันอาจจะปวดหัวหน่อยนะ มันมีเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์รักเราสองสามคน อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวรู้สึกเบื่อคนรำคาญคน ในตำแหน่งของคนโสดสนิทเนี่ยอันที่จริงคุณได้ไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์คุณมีเสน่ห์แรงจัดๆเลย แต่ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ต้องระมัดระวัง เพราะบางทีคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าเสน่ห์แล้วแถมเจ้าชู้มาด้วย เจอคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือว่ามีคนคุยเยอะแยะอยู่แล้ว ตรงนี้ต้องดูดีๆ ต้องระมัดระวัง ถ้าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วคอยดูดีๆ ไม่ต้องไปกระโตกกระตากในเรื่องของการที่จะคุยกับใครในเรื่องของการที่จะเรียนรู้ศึกษาใคร แต่สืบดูดีๆ สืบด้วยตัวของคุณเองก่อนเนี่ยคุณจะสืบได้นะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ราชินีเนี่ยเป็นไพ่ของคนเก่งเป็นไพ่ของคนฉลาดอยู่แล้วนะดังนั้นลองสืบดูก่อนว่าคนที่เข้าหาคุณมากมายเนี่ยมันจะมีคนที่คุณสนใจแต่คนคนนั้นเนี่ยเขาโสดสนิทจริงหรือเปล่า แต่บางทีก็เป็นไปได้ว่าเขาโสดสนิทจริงเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีจนออกจะดูว่าเจ้าชู้ ถ้าตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณรับได้ว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้หรอกเขาแค่อัธยาศัยดีมากๆ friendly มากๆ แล้วคุณอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์เริ่มต้นคุยๆก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะได้ไพ่ของความอึมครึมไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของรักซ้อนรักเราสองสามคนด้วย ดังนั้นมีเกณฑ์ว่าไม่คุณก็เขาอาจจะไม่ได้คุยกันอยู่แค่สองคน มันมีคนอื่นเข้ามาคุยซ้อนด้วยนะคะ คือถ้าเป็นคุณคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นเขาเขาทำถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่รู้เดือนนี้คุณก็มีความระแคะระคายมีความสงสัยหวาดระแวงมากขึ้นว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีเรื่องของการคุยซ้อนเนี่ยแต่ยังไงก็ยังดำเนินต่อไป ยังไม่ได้เห็นเกณฑ์ว่าจะเลิกคุยกัน แต่ก็ยังไม่ได้เห็นเกณฑ์ว่าจะมีการเลือกใครไปให้ชัดเจนสักทีในเร็วๆนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วได้ไพ่สามเหรียญและไพ่เลขสามเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นสามเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะ มันไม่ใช่พวกสามดาบนะคะ แต่ว่าความรักเนี่ยมันควรจะมีสองคน แต่เดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง หรือมีใครบางคนเข้าแทรกแซงทีนี้ใครบางคนเข้าแทรกแซงเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีเป็นเรื่องของรักซ้อนอย่างเดียวเสมอไป ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณ ดวงของคุณไม่ได้เสียหายในเรื่องของรักซ้อน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องรักซ้อนก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามายุแยงตะแคงรั่ว หรือบางทีไม่ได้ตั้งใจจะมายุแยงตะแคงรั่ว ไม่ได้ตั้งใจจะมาพยายามทำให้เราแตกกัน แต่ว่าอาจจะด้วยความไม่ตั้งใจก็ได้ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจผิดโดยที่เขาไม่ได้กลั่นแกล้งก็ได้นะคะ เข้าใจผิดกันเองเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง มันก็มีเกณฑ์ที่ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนั่นก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากหวาดระแวงได้ง่ายขี้หน่อยได้ง่าย ดังนั้นบางทีเวลาใครมาพูดอะไรบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจเขาอาจจะแซวเล่นว่าเอ๊ะเห็นแฟนเราไปเดินอยู่กับคนนั้นคนนี้นะ เราก็เริ่มมีความนอยด้วยตัวของเราเองทั้งๆที่เขาอาจจะพูดเล่น หรือเขาอาจจะพูดจริงก็ได้แต่แฟนเราอาจจะไม่ได้คิดอะไร อย่างนี้เป็นต้น หรือสถานการณ์ถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณมีเรื่องของรักซ้อนจริง ๆ มันก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของรักซ้อนเข้ามาอยู่เหมือนกัน อันเนี้ยมันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วย แต่มันก็ยังไม่ได้ดูว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาแทรกแซงหรือบุคคลใดก็ตามที่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยจะสร้างปัญหาหนักอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาแทรกแซงตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่ได้มีเวลาให้แก่กัน หรือมันมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาพูดแล้วทำให้เราคิดเยอะคิดมาก แต่เราจะไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน ไม่คุยเคลียร์กัน เก็บเอาไว้ในใจ เก็บความนอยส์เอาไว้ในใจ ก็เลยทำให้เหมือนไม่มีเวลาให้แก่กันจริงๆ แล้วมีเวลาให้แก่กันก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยได้คอมมูนิเคตกัน เพราะมันมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่มาอยู่ตรงกลางอยู่และยังไม่มีโอกาส หรือยังไม่เปิดใจที่อยากจะคุยเคลียร์ในช่วงนี้ค่ะ